สวัสดีครับนักศึกษา โอเคครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูกันในหัวข้อที่มีชื่อว่าการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นด้วย ผังงานนะครับ จากสัปดาห์ที่ผ่านๆมาเนาะคุณครูก็ได้ พูดถึงสัญลักษณ์ flowchart ใช่ไหมครับ ที่นักศึกษาอาจจะได้เขียนสัญลักษณ์แล้วก็แทนความหมายของแต่ละตัวว่า flowchart แต่ละชนิดเนี่ยมันชื่อว่าอะไรบ้างใช่ไหมครับเดี๋ยวเปิด งานเดิมๆนะครับที่ไว้เปรียบเทียบแล้วกัน วันนี้เราจะมาดูกันว่าการเขียนโปรแกรมด้วย flowchart หรือว่าผังงานเนี่ยมันมีลักษณะยังไง มันทำไปเพื่ออะไรใช่ไหมครับมาดูกันเลย ผังงาน flowchart ใช่ไหมครับคืออะไรครับคือผังงานที่ใช้รูปภาพมาแสดงขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมโดยใช้สัญลักษณ์ต่างๆเนาะอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของ keyword ของมันอยู่แล้วใช่ไหมครับในเรื่องผังงานคืออะไรเนาะ ทำเพื่ออะไรใช่ไหมครับประโยชน์ของมันเนี่ยก็ทำให้เราเข้าใจแยกแยะปัญหาได้ง่าย ก็เหมือนการออกแบบวิเคราะห์โครงสร้างของระบบต่างๆ หรือว่าการวางแผนการทำงาน ลำดับการทำงานครับ แล้วก็หาข้อผิดพลาดได้ง่าย แล้วก็ทำให้มีความเข้าใจของโปรแกรมได้ง่ายขึ้น และสามารถใช้ได้ทุกภาษา ไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาใดภาษาหนึ่งในการ ทำ flowchart ขึ้นมานั่นเอง โดย สัญลักษณ์ของ flowchart นะครับ ก็จะมีลักษณะออกมาเป็นแบบนี้ หลายๆคนน่าจะพอจะคุ้นเคยสักเล็กน้อยใช่ไหมครับ ที่เคยได้เขียนไปวันนี้มาทบทวนอีกครั้ง แล้วก็จะมีใบงานให้ทดสอบเวิร์กช็อปว่าเรามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ในหน้านี้เนาะก็จะเป็นสัญลักษณ์ flowchart ที่เราถูกใช้กันบ่อยๆและการใช้คำว่าถูกใช้กันบ่อยๆจริงๆก็มีหลากหลายที่เราเขียนไปทั้งหมดน่าจะ32ตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะแต่อันนี้จะยกตัวอย่างมาที่มันถูกใช้กันบ่อยๆเนาะตัวอย่างแรกครับก็คือการเริ่มต้นหรือจบ จุดเริ่มต้นกับจุด end หรือว่าจุด stop เนี่ยจะมีได้เพียงแค่อย่างละจุดนะครับ เช่นเรามีจุดเริ่มต้น1จุดแล้วแล้วก็จะมีจุดเราจะไม่มีจุดเริ่มต้น2จุดนะครับ แล้วก็จะมีจุดจบได้เพียงจุดเดียว จุดจบก็จะมีเพียงจุดเดียวไม่มี2จุด อันนี้คือ วิธีการจำนะครับ อันที่2คือ process หรือว่าการประมวลผลเนาะ ความหมายของการประมวลผลคืออะไรครับ ก็คือยกตัวอย่างเช่น1บวก1เท่ากับ2ครับ อันนี้ก็คือการ calculate หรือการ ประมวลผลมองเป็น1บวก1เท่ากับ2นะครับ ก็เป็นการประมวลผลเนาะ คือการคิดคำนวณใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเฉยๆนะ ต่อไปคือส่วนการนำเข้าข้อมูล หรือการแสดงผลของข้อมูลเขาเรียกว่า input หรือว่า output เนาะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของสี่เหลี่ยมหน้าขนานแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็น decision นะครับ หรือว่าการตัดสินใจ การตัดสินใจก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่า if เสมอเนาะ if แปลว่าอะไรครับ ถ้าภาษาอังกฤษแปลเป็นไทยก็แปลคำว่าถ้าใช่ไหมครับ เงื่อนไขโดยปกติแล้วเนี่ยจะมีอยู่2เงื่อนไขเสมอ ในชีวิตของคนเรา ยกตัวอย่างเช่นใช่ใช่ไหมครับ yes หรือ no หรือไม่ใช่ใช่ไหมครับ ไปไม่ไป เปิดหรือปิด กินไม่กินชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับนี่คืออยู่ในรูปแบบของ decision นั่นเอง ต่อไปเป็นจุดเชื่อมต่อครับหรือว่า connector เนาะจะเป็นรูปสัญลักษณ์วงกลมเล็กๆ อันนี้เราขยายขึ้นมาให้มันใหญ่เฉยๆนะครับ ต่อไปคือ direction of flow หรือว่าทิศทางการทำงานก็ใช้ลูกศรในการ ชี้ทางการทำงานว่าเราจะทำงานไปในทิศทางไหนไปทางซ้ายทางขวาด้านบนก่อนหรือว่าด้านล่างนั่นเองนะครับนี่คือเป็นสัญลักษณ์คร่าวๆของ flowchart เดี๋ยวมาดูกันต่อเนาะ flowchart หลักๆก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เหมือนสไลด์มันแตกๆ อันแรกคือผังงานระบบใช่ไหมครับหรือว่า System Flowchart ผังงานระบบเนี่ยก็เป็นการวางออกแบบผังงานยกตัวอย่างใช่ไหมครับนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เขายกอย่างมาคือตัวอย่างงานระบบการออกแบบใบกำกับภาษี ประกอบไปด้วยอะไรบ้างลูกค้าสินค้าใช่ไหมครับแสดงออกมาเป็นรูปแบบของรายละเอียดต่างๆอันนี้อาจจะยังไม่เข้าใกล้ตัวเรามากเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูผังงานต่อไป ผังงานต่อไปคือผังงานโปรแกรมนะครับหรือ program flowchart อันนี้เป็นส่วนที่เราจะได้เรียนกันจริงๆแล้วก็สามารถใช้ไปได้อีกในอนาคตถ้าเราอยู่ใน main ของคอมพิวเตอร์หรือว่าการเขียนโปรแกรมหรือจริงๆแล้ว ไม่เสมอไปนะครับว่า flowchart จะต้องมาใช้ในการเขียนโปรแกรมเท่านั้นมันสามารถวางแผนลำดับการชีวิตของเราได้เดี๋ยวมาดูว่ามันทำในรูปแบบไหนนะครับทฤษฎีสามารถอ่านเพิ่มเติมเองได้นะครับหากมีข้อสงสัยก็ค่อยสอบถามเข้ามาอีกทีหนึ่ง ต่อไปครับนี่เป็นตัวอย่างของ flowchart เนาะตัวอย่างที่1นะครับเป็นตัวอย่างของผังงานโปรแกรม มาดูกันครับว่ามันคืออะไร ยกตัวอย่างนะครับอันนี้คือการเริ่มต้นเห็นไหมครับว่าสังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์เริ่มต้นกับจุดจบเพียงจุดเดียวเริ่มต้น1จุดจุดจบ1จุดใช่ไหมครับจะไม่มี2จุดนะครับ ต่อไป flowchart จะทำงานตามลูกศรครับ เห็นไหมตามทิศทางนี้คือทิศทาง flow ว่าเราจะทำงานไปในทิศทางไหนบ้างมาเจอสัญลักษณ์อะไรครับสัญลักษณ์ตัวนี้สี่เหลี่ยมด้านขนานคืออะไรเอาไม่ใช่สี่เหลี่ยมขนานสี่เหลี่ยมนี่สี่เหลี่ยมอะไรนะสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็คือ สัญลักษณ์ของ process ใช่ไหมครับ คุณครูเขียนด้วยเมาส์เนาะอาจจะเขียนไม่สวยแล้วกัน process ก็คือการประมวลผลเนาะใช่ไหมครับหรือว่าการรับค่าก็ได้อันนี้เขาทำการอะไรรับค่าตัวแปร A ตัวแปร B เข้ามาใช่ไหมครับ ความหมายคือรับค่าเนาะถ้าทำอะไรต่อครับ ก็เข้าสู่เงื่อนไขใช่ไหมครับเงื่อนไขเขาชี้แจงว่าไงครับ ถ้า A มากกว่า B ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ใช่ไหมว่า A กับ B เนี่ย มีค่ากับเท่าไหร่เพราะนั้นเราจะกำหนดค่าขึ้นมาเลยก็ได้ นะการรับค่าเนาะผมจะกำหนดให้ A เนี่ยมีค่า เท่ากับ5แล้วกันสมมติแล้วก็มี B เนาะ B มีค่าเท่ากับอะไรครับ เอาเป็นเท่ากับ3แล้วกันโอเคตอนนี้คุณครูได้กำหนดค่าให้แล้วครับว่า A มีค่าเท่ากับ5และ B มีค่าเท่ากับ3โอเคไหมครับ ทำงานตามลูกศรต่อไปครับเข้าสู่ decision ใช่ไหมครับนี่สัญลักษณ์ของ decision หรือว่าเงื่อนไข ตรวจสอบเงื่อนไขครับเขาตรวจสอบเงื่อนไขว่าไง A มีค่ามากกว่า B จริงไหมเนี่ยเขาจะเป็นการพูดแบบนี้เนาะ นักศึกษาว่าจริงไหมครับ A มีค่ามากกว่า B จริงไหม ต้องจริงใช่ไหมครับเพราะว่า A มีค่าเป็น5 B มีค่าเป็น3 5 มีค่ามากกว่า3เงื่อนไขนี้จะเป็นจริง ถ้าเป็นจริงใช่ไหมครับ เราก็จะมาทำทิศทางที่เป็นจริงเห็นไหมครับ เรามีการเขียนบอกแล้วว่าฝั่งไหนเป็นจริง ฝั่งไหนเป็นเท็จใช่ไหมครับถ้าเป็นจริงจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะแสดงข้อความแสดงข้อความ ข้อความนี้แสดงยังไงครับ ข้อความนี้แสดงเป็น a คูณ 2 และหาร 100 โอเค a มีค่าเท่าไหร่ครับ a มีค่าเท่ากับ 5 ใช่ไหมครับ 5คูณ2หาร 100 5คูณ2เป็น 10 10 หาร 100 ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเรากดเครื่องเลขดู 10 หาร 100 มีค่าเท่ากับ 0.1 ใช่ไหมครับ 0.1 จะถูกไปเก็บที่ไหนครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 4จะมีความสงสัยใช่ไหมว่าทำไมผลลัพธ์อยู่ฝั่งซ้าย ถ้าเราเรียนคณิตศาสตร์ปกติแล้วเนี่ยจะเป็น1บวก1เท่ากับ2เนาะ แต่พอเป็นภาษาโปรแกรมมันจะกลายเป็น 2 เท่ากับ1บวก1เพราะฉะนั้นอันนี้ก็หมายความว่า 5 ใช่ไหมครับ คูณ 2 เป็น 10 หาร 100 ได้เท่ากับ 0.1 จะมีค่าเท่ากับ c เพราะนั้น c จะมีค่าเท่ากับ 0.1 นั่นเอง โอเคไหมครับ โอเค แล้วทำตามลูกศรต่อไปครับ มาเจอจุดเชื่อมหรือว่าเรียกว่า connector connector ตัวนี้ก็จะลงสู่ด้านล่างใช่ไหมครับ เราจะไม่ทำงานฝั่งขวานะครับ เพราะไม่ลูกศรมันจะชนกัน ก็จะจบการทำงาน เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของข้อนี้คือ 0.1 นั่นเอง นี่คือหลักการการเขียนผังงาน flowchart แบบเงื่อนไขนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะสังเกตไงครับว่าเราจะทำงานเงื่อนไขที่เป็นเท็จได้ยังไง จะทำงานเป็นเท็จได้ก็หมายความว่า b เนี่ยต้องมีค่ายังไงครับ มากกว่า a ใช่ไหมครับ เพราะตอนนี้ถ้า a มีค่ามากกว่า b เนี่ยเงื่อนไขมันเป็นจริงใช่ไหมเพราะว่าเป็นจริง 5 มีค่ามากกว่า 3 มันก็เลยทำเงื่อนไขที่เป็นจริง ถ้าจะเป็นเท็จก็จะต้องเปลี่ยนตัวรับค่าใช่ไหมครับ หรือว่าเปลี่ยนตัวเลขเงื่อนไขก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วย โอเคนะครับ นี่คือเป็นหลักการการเขียนผังงาน flowchart แบบเงื่อนไขหรือว่าแบบเลือกทำว่าจะทำเงื่อนไขที่เป็นจริง หรือว่าเงื่อนไขที่เป็นเท็จเนาะโอเค มาดูกันต่อครับ ต่อไปเป็นการเขียนผังงานการทำงานแบบเรียงลำดับนะครับ มาดูว่าเรียงลำดับเป็นยังไง เรียงลำดับเนี่ยก็เป็นการเขียนผังงานแบบทำงานเป็นขั้นครับ เห็นไหมครับว่าจะไม่มีการเลือกทำก็คือทำมาทีละ pattern เรื่อยๆครับ จนกระทั่งจนถึงขั้นตอนสุดท้าย ผังงานตัวนี้เป็นผังงานบวกเลข 2จำนวน มาดูการทำงานของมันเนาะ เหมือนเดิมครับ จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดจะมีได้แค่จุดเดียวใช่ไหมครับ เสมอ การทำงานมาทำอะไรครับ ก็ทำการ process ใช่ไหม process กำหนดให้ a เท่ากับ 5 และ b มีค่าเท่ากับ 2 ขั้นตอนต่อไปครับทำการ calculate calculate เป็นไงครับ a บวก b เท่ากับ 4 เพราะนั้น c จะมีค่าเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ7ใช่ไหมครับ7เกิดจาก a บวก b เองครับ a มีค่าเท่ากับ5และ b มีค่าเท่ากับ2สุดท้ายครับสัญลักษณ์ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ input หรือว่า output เนาะ แต่พอณที่นี้มันอยู่ลำดับล่างสุดก็จะกลายเป็นสัญลักษณ์ของการ output หรือการแสดงผลออกมาเพราะนั้นเราก็แสดงผลค่า c ออกมาก็มีค่าเท่ากับ7และจบการทำงานผังงานตัวนี้จะเป็นตัวที่ง่ายครับเพราะเป็นผังงานเป็นลำดับขั้นนั่นเอง มาดูกันต่อเลยนะครับ คำข้างล่างจะเป็นคำอธิบายเนาะเหมือนที่คุณครูอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็สามารถดูคำอธิบายเพิ่มเติมก็ได้นะครับผม ต่อไปครับเป็นการเขียนผังงานทำงานแบบมีเงื่อนไขก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัวด้านบนนี้นะครับผมมาดูความแตกต่างว่ามันแตกต่างกันยังไง ผังงานแบบมีเงื่อนไขเนาะก็จะถูกจำแนกออกเป็นทางเลือกทางเดียวใช่ไหมครับก็จะมีไหมจะมีแค่ทางเลือกทางเดียวจะไม่มีฝั่งซ้ายเพิ่มเติมใช่ไหมครับจะมีแค่ฝั่งขวาถ้าเป็นจริงก็ให้ทำเลย เดี๋ยวค่อยมาดูตัวอย่างด้านหลังนะครับอันที่2คือทางเลือกแบบ2ทาง2ทางก็เหมือนที่คุณครูอธิบายไปด้านบนเห็นไหมครับมีทางซ้ายและก็ทางขวาก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัวอย่างนี้ที่คุณครูได้อธิบายไป นี่เขาเรียกว่าผังงานแบบเลือกทำ2ทางนะครับ ต่อไปเป็นการเลือกทำแบบหลายทางแบบหลายทางก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะมีการซับซ้อนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูตัวอย่างในอาจจะเป็นในคาบแล้วกันครับเพื่อจะได้ง่ายต่อการที่จะตอบคำถามกับนักศึกษาเนาะ นี่ก็แบบเลือกทำแบบหลายทางนะครับ เอามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนิดนึงครับในกรณีที่แบบเลือกทำแบบหลายทางหรือแบบมีเงื่อนไขเนาะ ตัวอย่างเช่นเหมือนเดิมครับเริ่มต้นกับจบการทำงานเนี่ยก็จะมีได้เพียงแค่ จุดเดียวใช่ไหมครับเริ่มต้นจุดเดียวจบจุดเดียวนะครับมาถึงทำการรับค่าคะแนนครับ รับค่าคะแนนเนาะสมมติว่าผมรับค่าคะแนนเป็นเท่าไหร่ดีเป็น70แล้วกัน เพราะนั้นคะแนนมีค่าเท่ากับ70แล้วใช่ไหมครับคะแนน โอเคแล้วก็ทำงานตามลูกศรลงมาข้างล่างครับ ทำการตรวจสอบเงื่อนไขครับคะแนนมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ถ้าสัญลักษณ์ตัวนี้เนาะก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับความหมายคือคำว่าหรือก็คือยังไงครับเช่น นักศึกษาไปซื้อส้ม หรือ องุ่นให้คุณครูหน่อยหมายความว่ายังไงครับนักศึกษาจะต้องซื้อทั้งสองอย่างเลยไหมหรือซื้ออย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าคำว่าหรือเนาะคำว่าหรือเนี่ยก็คือเราจะ ซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือเป็นฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก็ได้หมายความว่า นักศึกษาซื้อส้มหรือองุ่นหมายความว่าคุณจะซื้อส้มมาก็ได้หรือองุ่นก็ได้เนาะ นั่นก็คือความหมายของสัญลักษณ์ตัวนี้มากกว่าหรือเท่ากับนั่นหมายความว่าถ้าคุณครูกรอก70เงื่อนไขนี้จะเป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ ต้องเป็นจริงครับใช่ไหมครับเพราะว่า70มีค่าน้อยกว่า โอเคทีนี้ถ้าสมมติว่าคุณครูเปลี่ยนตัวเลขเป็น80ล่ะ เป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ80น้อยกว่าหรือเท่ากับ80ไหม จะต้องเป็นจริงนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามีคำว่าหรือใช่ไหมครับ80เนี่ยมันไม่น้อยกว่า ถูกไหมครับ แต่ว่ามันมีค่าเท่ากับ 80 เพราะนั้นเงื่อนไขนี้เลยเป็นจริงนะครับถ้าเป็นจริงจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะแสดงข้อความไม่ผ่านโดยใช้สัญลักษณ์ของสี่เหลี่ยมด้านขนานในการแสดง output ออกมา และก็จบ การทำงาน นี่คือโครงสร้างการทำงานแบบเงื่อนไขแบบ เลือกทำ2ทิศทางเนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไปกันต่อครับ นี่ก็เป็นคำอธิบายด้านล่างเนาะนักศึกษาก็สามารถอ่านเพิ่มเติมได้นะครับคุณครูอาจจะไม่ได้พูดละเอียดทั้งหมด แต่ก็สามารถอ่านเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความเข้าใจได้นะครับ ต่อไปครับเป็นผังงานรูปแบบของการทำซ้ำหรือว่าการ repeat เนาะว่าเป็นยังไงทำซ้ำก็คืออะไรบ้างแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบหลักๆนะครับ ไปอย่างแรกครับรูปแบบของ while structure หรือการ loop เดี๋ยวมาดูตัวอย่างเนาะเดี๋ยวข้ามไปก่อนนะครับเรื่อง C อันที่ 2 คือ repeat structure นะครับ เป็นการคำสั่งในการ loop ก่อน 1 ครั้งแล้วเปรียบค่าตัวแปรเดี๋ยวมาดูว่ามันคืออะไรเนาะ เดี๋ยวพยายามพูดในภาษาของมนุษย์ มากๆแล้วกันเนาะแทนที่เป็นภาษาโปรแกรมเนาะอาจจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้เดี๋ยวข้ามไปก่อนนะครับมาดูตัวอย่างการเขียนผังงานแบบทำซ้ำ เดี๋ยวครูขอลงไปดูข้างล่างอ๋อเป็นใบงานแล้วว่าทำซ้ำนั้นคืออะไรเนาะ ทำซ้ำเหมือนเดิมครับเราจะมีจุดเริ่มต้นครับและจุดสิ้นสุดการทำงานอย่างละจุดเหมือนเดิมนักศึกษาคิดอะไรไม่ออกนักศึกษาเขียนเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุดไว้ก่อนเลยนะครับต่อไปครับจะเข้าสู่การสัญลักษณ์ตัวอะไรครับ input หรือ output ใช่ไหมinput ของเราป้อนเป็นให้กำหนดให้ n เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1 ตอนนี้ n มีค่าเป็น 1 แล้วนะนักศึกษาท่องไว้ใช่ว่า n คือ 1 n คือ 1 ก่อน มาเจอสัญลักษณ์ connector นะครับคือจุดเชื่อมต่อครับก็ทำงานตามลูกศรต่อไปครับลูกศรจะไม่ทำชนกันนะครับไม่ทำชนกันนะทำงานตามลูกศรต่อไป ทีนี้เขาเจอเงื่อนไขครับ n น้อยกว่าเท่ากับ 10ไหมตอนนี้รู้แล้วเนาะ n มีค่าเป็น 1 ใช่ไหมครับ1เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ 10ไหมครับ น้อยกว่าไหมแน่นอนครับ1มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 10เพราะนั้นเงื่อนไขนี้เป็นจริงใช่ไหมครับเป็นจริงเป็นจริงก็ทำต่อครับ เขาบอกว่าถ้าเป็นจริงให้แสดงค่า n n มีค่าเป็นเท่าไหร่ละก็ยังเป็น 1 อยู่เนาะ โอเคไหมครับ ทำต่อครับเขาก็บอกอยู่ว่า process ต่อไปคือ กำหนดให้ n เนี่ยบวก 1 n บวก 1 จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับตอนนี้ n เป็น 1 1บวก1มีค่าเป็น 2 ใช่ไหมครับ2ก็จะเท่ากับ n เพราะฉะนั้นตอนนี้ n มีค่าเป็น 2 แล้ว 2 แล้วเกิดอะไรขึ้นครับก็จะวนขึ้นไปเห็นไหมครับนี่คือการวนซ้ำการทำงาน จะทำงานจนกว่าเงื่อนไขนั้นจะเป็นเท็จเนาะ ตอนนี้ n มีค่าเป็น 2 แล้วนะครับดูกันต่อ เข้าสู่เงื่อนไขต่อครับ2มีค่าน้อยกว่าเท่ากับ 10ไหม ก็ยังน้อยกว่าใช่ไหมครับถ้ายังน้อยกว่าก็ให้แสดงค่า n ต่อ n มีค่าเป็น 2 ละ แล้วทำอะไรต่อครับ ก็ให้ n มีค่าบวก 1 อีก เมื่อกี้ n จะไม่ใช่ 1 แล้วนะ n กลายเป็น 2 แล้วก็2บวก1มีค่าเป็น 3 ใช่ไหมครับ3ก็วนกลับไปทำซ้ำอีกครับ ทำซ้ำ3น้อยกว่าเท่ากับ 10 ไหม ก็ยังน้อยกว่าอยู่ใช่ไหมครับ ก็แสดงค่า n ต่อ เห็นไหมครับว่าจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับคุณครูจะทำลัดเลยนะ 6 7 ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่ง ตอนนี้ n มีค่าเป็น 10 แล้วสมมติว่าตรงนี้ n มีค่าเป็น 10 แล้วเนาะ 10 เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไป 10 เนี่ยก็จะถูกบวก 1 อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ n บวก 1 ก็คือ 10 บวก 1 เป็น 11 ตอนนี้ n มีค่าเป็น 11 แล้วเนาะ 11 ก็จะขึ้นวนกลับมาทำซ้ำอีก 1 รอบครับ ก็ตรวจสอบเงื่อนไขครับว่า 11 เนี่ย n คือ 11 แล้วเนาะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 ไหม เป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ ต้องเป็นเท็จแล้วนะครับ เพราะว่า n เนี่ยไม่ได้น้อยกว่า 10 แล้ว เพราะ n มีค่าเป็น 11 ใช่ไหมครับ เมื่อเป็นเท็จแล้วก็จะออก การทำงานแล้วก็จบการทำงานทันที เพราะฉะนั้น input n ป้อนมาเป็น 1 ก็จริงครับ แต่ output สุดท้ายแสดงผลเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีการทำงานทั้งหมดกี่รอบครับ กี่รอบ 10 รอบนะครับนี่คือการทำงานแบบทำซ้ำไปทั้งหมด 10 รอบนั่นเอง โอเคไหมครับ นี่คือหลักการทำงานของการวนซ้ำหรือการทำซ้ำจะมีลักษณะการทำงานแบบนี้ปกติข้อสอบก็จะออกประมาณว่าโปรแกรมนี้ทำงานซ้ำทั้งหมดกี่รอบอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ output ออกมาเป็นอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ก็สามารถอ่านทบทวนได้นะครับว่าเงื่อนไขออกมาเป็นนั้นแบบไหน โอเคครับ ต่อไปเป็นในรูปแบบของใบงานเนาะ อันนี้นักเคยให้นักศึกษาทำแล้วใช่ไหมครับ ก็ไม่ต้องทำนะครับ ผังงานคืออะไรเนาะ คือรูปภาพหรือสัญลักษณ์ใช่ไหมครับ หลักการเขียนผังงานก็ไม่ต้องทำนะครับ เพราะนักศึกษาทำเจ้าพวกนี้ไปหมดแล้วนะครับ สิ่งที่ให้นักศึกษาทำคือข้อที่ 5 ครับ ข้อที่ 5 เขาให้ทำอะไรครับ เขาบอกว่าจากรูปเนี่ยจากรูปภาพผังงานให้แสดงตัวเลข1ถึง10 ออกจากจอภาพ และจงอธิบายผังงาน เหมือนที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้เลยว่ามันทำงานแบบไหน ทำงานยังไงใช่ไหมครับ ก็ให้นักศึกษาเนี่ย อธิบายผังงานออกมาให้ผมฟังหน่อย ให้ผมเขียนออกมาหน่อยว่านักศึกษามีความเข้าใจยังไงนะครับ อันนี้คือการบ้านข้อแรกนะครับ ข้อที่ 5 ไม่ใช่การบ้านครับ ส่งวันนี้นะ เพราะเช็คชื่อตามสมุดนะครับ โอเค มาดูใบงานต่อไปครับ ใบงานที่ 3.1 ครับ ก็ให้นักศึกษาเนี่ยเขียนลำดับขั้นตอนการต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาเป็นข้อๆ คุณครูก็อยากรู้ว่านักศึกษาแต่ละคนเนี่ยต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยทุกคนได้เคยต้มมาม่าไหม คิดว่าเกิน 80% แล้วกันนะของห้องน่าจะเคยต้มมาม่ากินกันใช่ไหมครับ ก็อยากจะรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยใช้วิธีการต้มมาม่ายังไง เริ่มต้นจากการไปซื้อมาม่าก่อนไหม แกะซองมาม่ายังไง หรือใส่น้ำร้อนตอนไหน หรือรับประทานตอนไหนนะครับ ก็ให้เขียนมาในรูปแบบของ flowchart นะครับ อันนี้เป็น flowchart การทำงานรูปแบบของการต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับที่ ไปงานที่ 3.1 ข้อที่ 1 นะครับ มาดูข้อที่ 2 ครับ ก็จงนำขั้นตอนในข้อที่ 1 นะครับ มาวาดเป็นรูปแบบของผังงาน หมายความว่าไงครับ หมายว่าอันนี้เราก็เขียนเป็นข้อๆครับว่าข้อที่ 1 ข้อที่ 2 3 4 5 เนี่ยเราทำอะไรบ้างครับ สมมติเนาะ จนถึงข้อสุดท้ายของเราครับ เราทำอะไรบ้าง แล้วก็เอาข้อมูลจากข้อที่1นะครับ มาเขียนเป็นรูปแบบของ flowchart จะมาตั้งแต่สัญลักษณ์เริ่มต้น มาเป็นอะไรบ้าง ไล่เรียงมันลงไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งจนจบการทำงานว่าเราทำไงบ้างก่อนที่จะกินมาม่าของเราออกมาเนาะ พยายามใช้สัญลักษณ์ flowchart ให้มากที่สุดแล้วกันนะครับ ให้ครบองค์ประกอบนะครับ ดูข้อต่อไปครับในงานที่ 3.2 นะครับ 3.2 ก็จะให้นักศึกษาเนี่ยอธิบายผังงานต่อไปนี้ ผังงานตัวนี้ก็จะเป็นผังงานแบบเลือกทำแบบหลายทิศทาง อยากให้นักศึกษาลองอธิบายเจ้า flowchart ตั้งแต่ต้นดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงแล้วกันเนาะ ก็คืออันแรกคือก็เราทำอะไรครับ เราก็กำหนดค่าคงที่เนาะให้ 85 เนี่ยมีค่าเท่ากับสกอร์ ตอนนี้สกอร์มีค่าเป็น 85 แล้วใช่ไหมครับ ทำอะไรต่อครับ ก็ทำเงื่อนไขต่อไปเนาะ 80 ตรวจสอบเงื่อนไขครับว่า 85 เนี่ย มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 90 ไหม เป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ ต้องเป็นเท็จนะครับ เพราะว่าสกอร์เนี่ยยังมีค่าน้อยกว่าอยู่ แต่เงื่อนไขบอกว่ามีค่ามากกว่า เพราะนั้นเงื่อนไขนี้เป็นเท็จ เราก็จะไม่ทำนะครับ แล้วก็ลงมาต่อครับ ทำเงื่อนไขต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ให้นักศึกษาลองอธิบายออกมาดู ว่าหลักการทำงานของมันเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างนะครับ โอเค อธิบายข้อที่ 1 ข้อที่ 2 3 4 5 มาเรื่อยจนจบการทำงานของโปรแกรมนะครับ นี่คือการทำงานในงานที่ 3.2 นะครับ ต่อไปน่าจะเหลือประมาณ 3 ข้อแล้วกันเนาะ โอเค ต่อไปเป็นข้อ 2 ครับ ข้อ 2 ก็จะให้นักศึกษาเนี่ยวาดผังงานการพิจารณาการใช้ยาตามฉลากที่ปิดข้างขวดแยกตามอายุ โดยเรามีเงื่อนไขตามนี้ อันนี้อยากให้ลองทำดูก่อนนะครับ คาดว่าข้อนี้อาจจะยากอยู่ในระดับหนึ่งสำหรับนักศึกษาชั้นปวช 1 เนาะ แต่ถ้าใครสามารถทำได้นะครับ ทำได้ถูกนะครับ ก็อยากให้ลองทำดู คิดว่า คุณครูเชื่อว่ามีคนทำได้นะ โอเค ถ้าทำไม่ได้ตรงไหน ติดปัญหาตรงไหน เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายเพิ่มเติมในคลาสเรียนของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นผังงาน flowchart แบบเลือกทำใช่ไหมครับ เป็นเงื่อนไขไหม เริ่มเข้ามา ตรวจสอบเงื่อนไขใช่ไหมครับ ว่า อายุเท่าไหร่ใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราอายุ 5 ป้อนอายุใช่ไหม อันนี้ป้อนอายุเนาะ ป้อนอายุเข้ามาใช่ไหมครับ แล้วก็ตรวจสอบเงื่อนไข ใช่ไหมครับ ก็จะคล้ายๆกับข้อด้านบนนี้ครับ อยากให้นักศึกษาลองประยุกต์วิเคราะห์ดูว่าจะพอทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ แต่ก็อยากให้ทำออกมาก่อน ทำยังไงก็เดี๋ยวจะมาเฉลยในห้องเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรวจสอบเงื่อนไขเนาะ ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ตรวจสอบเงื่อนไข ถ้าเป็นจริงก็ทำให้ทำจริงใช่ไหมครับ เดี๋ยวข้อนี้จะพาทำนิดนึงแล้วกันนิดนึงจะได้เป็น guideline ให้ดีกว่าเนาะ ก็ให้เริ่มต้นจาก สัญลักษณ์ตัวแรกใช่ไหมคือสัญลักษณ์ start เนาะ ครูใช้เมาส์ก็อาจจะไม่สวยมากนะครับ start มาแล้วก็ให้ทำการอะไรครับรับค่าก่อนใช่ไหมครับ รับค่าอะไรดี รับค่าตัวแปรอายุแล้วกัน รับค่าอายุเข้ามาผมเขียนเป็นตัวย่อ AGE แล้วกันเนาะอายุใช่ไหมครับ มารับค่าอายุมาแล้วใช่ไหมครับสมมติแล้วเราก็ทำการตรวจสอบเงื่อนไขครับ เงื่อนไขเรามีทั้งหมดกี่เงื่อนไขครับมี1 2 3 4 5ใช่ไหมครับ5เงื่อนไขมาดูเงื่อนไขแรกเงื่อนไขแรกเขาบอกว่าต่ำกว่า5ปีห้ามรับประทานอาหาร ก็เขียนว่าไงครับก็ถ้าอายุเนาะ ถ้าอายุมีค่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ เอาน้อยกว่าอย่างเดียวพอน้อยกว่า5เห็นไหมตามเงื่อนไขต่ำกว่า5ปีห้ามรับประทานให้ทำอะไรครับถ้าเป็นจริง สมมุตินี้เป็นจริงเนาะตอบ yes ใช่ไหมครับก็ให้แสดงข้อความที่มีชื่อว่า ห้ามรับประทานสมมตินะ ไม่สมมติหรอกอันนี้ถือว่าเฉลยเป็นส่วนในตัวแล้วห้ามรับประทานโอเคถ้าเป็นเท็จล่ะครับถ้าเป็นเท็จก็ให้ไปตรวจสอบเงื่อนไขต่อไป ใช่ไหมครับเงื่อนไขต่อไปเขาบอกว่าไงครับอายุ5ปีขึ้นไปแต่ไม่ถึง8ปีครั้งละ1เม็ด เงื่อนไขเราควรเขียนยังไง เราก็ควรเขียนเป็นถ้าอายุเนี่ยมีค่าเป็นไงครับ5ปีขึ้นไปมากกว่าเนาะ มากกว่า5ปีขึ้นไปแต่ไม่ถึง8ปีใช่ไหมครับ แต่ไม่ถึง8ปีต้องทำยังไงครับก็จะมีสัญลักษณ์เพิ่มมาเนาะเขาเรียกว่าคำว่าและหรือว่าหรือดีครับ เดี๋ยว และเนาะและจะเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ พิมพ์แล้วกัน แบบนี้อาจจะงง ครูจะเขียนแบบนี้เนาะเงื่อนไขตัวแรกเนาะต่ำกว่า5ปี ถ้าอายุมีค่าน้อยกว่า5ปีใช่ไหมครับก็ห้ามรับประทานโอเค อันที่2ก็คืออายุ มากกว่า5ปีแต่ไม่ถึง8ปีก็ต้องตรวจสอบว่าอายุมากกว่า5และ น้อยกว่าอายุเนาะอายุน้อยกว่า สัญลักษณ์น้อยกว่าเนาะ8ปี แบบนี้นะการเขียนแบบนี้นะ2ตัวนี้คือเครื่องหมายแอดเนาะแทนคำว่าและนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ให้รับประทาน ครั้งละ1เม็ด โอเค นี่คือเงื่อนไขที่2เนาะ เงื่อนไขที่3บอกว่าอายุ 8-14 ปี ครั้งละ 2 เม็ด เป็นไงครับ 8-14 ปีคืออายุมากกว่า หรือเท่ากับ ตั้งแต่รับมากกว่าหรือเท่ากับ 8 ใช่ไหมครับ ถึง 14 ปี ใช่ไหมครับ 14 ปีเงื่อนไขต้องเป็น น้อยกว่าหรือเท่ากับ 14นี่คือเงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวให้นักศึกษาทำในส่วนที่เป็น อายุ 15 ปีขึ้นไป และอายุ 8 ปีแต่ไม่ถึง 15 ปีขึ้นไปเพิ่มเติมนะครับ อันนี้คือสิ่งเงื่อนไข เงื่อนไขตรงนี้ก็สามารถเอามาใส่ในกรอบของ decision ได้เลยนะครับ ลองประยุกต์ดูครับจากสิ่งที่สอนไปว่าจะพอทำออกมาได้ในรูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะมาเฉลยกันในคาบ โอเค ในส่วนต่อไปก็เป็นการอธิบายผังงานครับ เดี๋ยวลองนักศึกษาลองอธิบายผังงานในส่วนนี้ดู อธิบายตามความเข้าใจพอสังเขปก่อนนะครับ ก็จะมีรางวัลให้คนที่อธิบายได้ถูกต้องทั้งหมด เดี๋ยวคุณครูก็จะเฉลยอีกครั้งนะครับ วาดผังงาน โอเค ส่วนข้อนี้ก็ยังไม่ต้องทำนะครับ เดี๋ยวไปทำในห้องเรียน เพราะฉะนั้นเราทำมีทั้งหมดกี่ข้อครับ ก็มีข้อที่1เนาะ 2 3 4 5 และ 6 ข้อ โอเค คิดว่านักศึกษาน่าจะพอทำออกมาได้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองใช้ องค์ความรู้ที่ได้เพิ่มพูนเข้าไป แล้วก็ลองทำออกมาดูนะครับ ในรูปแบบของ flowchart เดี๋ยวเราจะไปเขียนโปรแกรมกันในคลาสเรียนอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายครับ ทิ้งท้ายคือจากที่ครูสอนไปเนาะ เรื่องคำสั่งของ printf ใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปทบทวนเนาะ printf คืออะไรใช่ไหมครับ เพิ่มเติมเนาะ printf คืออะไร นะครับ แล้วก็จำ int ได้ไหม int คืออะไร int ใช้คู่กับอะไรนะ %d ใช่ไหมครับ แล้วก็ float หรือว่าทศนิยมเนาะ OAT float ใช้คู่กับ %f ใช่ไหมครับ มีอะไรใช้คู่กับ %d ก็เป็นตัว double คือตัวทศนิยมใช่ไหมครับ นี่ก็อยากจะฝากเรื่องพวกนี้ไว้ก่อนที่เราจะเรียนเขียนโปรแกรมกันอีกในครั้งหน้านะครับ ถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถไลน์มาถามคุณครูได้นะครับ หรือเจอหน้าตรงไหนก็เดี๋ยวจะมาได้ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในห้องเรียนครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ ขอให้ตั้งใจนะครับ การเขียนโปรแกรมเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการเรียนต่อๆไป ถ้าหากว่าไม่ชอบก็อยากลองให้เปิดใจดูเนาะ เราอาจจะไม่เก่งไม่ถนัดแต่เราสามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมได้ คุณครูก็อยากจะฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนครับ ดีใจที่ได้สอนครับ สวัสดีครับ